ทำ GBT ดีกว่าขูดหินปูนจริงหรือเปล่า ถามไวตอบชัดกับคุณหมอกฤตวัฒน์
การทำ GBT Airflow เจ็บไหม
ไม่เจ็บนะครับ GBT เนี่ย Guided Biofilm Therapy เนี่ยเป็นระบบที่เราพยายามทำให้เกิดคำว่า no pain เกิดขึ้นก็คือไม่มีความเจ็บปวดในการรักษานะครับ ในขั้นตอนของการทำ Airflow มันเป็นการใช้ผงน้ำตาลเทียมเล็กๆ 14 ไมครอนเนี่ยพ่นไปที่ตัวฟันตัวเหงือกได้โดยไม่มีความเจ็บปวด ความรู้สึกคนไข้จะเหมือนแค่โดนฉีดน้ำเฉยๆนะครับ
จริงไหมที่การทำ GBT Airflow ลดคราบชากาแฟได้
จริงนะครับ เพราะว่าตัว Airflow เนี่ยสามารถเอาคราบ stain หรือว่าคราบเม็ดสีที่เกาะที่ตัวฟัน ไม่ว่าจะเกิดจากชากาแฟบุหรี่คราบไวน์เนี่ยออกได้โดยที่ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็ออกได้อย่างรวดเร็ว
การทำ GBT Airflow สะอาดกว่าการขูดหินปูนทั่วไปจริงไหม
สะอาดกว่าแน่นอนนะครับ บอกขอพูดเป็น 2 กรณีนะครับ ก็คือกรณีแรกระบบ GBT เนี่ยเรามีการย้อมคราบแบคทีเรียคราบแบคทีเรียเนี่ยมันมีในส่วนที่มองเห็นด้วยตาเปล่า หรือมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า โดยปกติเนี่ยเราแทบมองไม่เห็นเลยนะครับว่าโซนที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอยู่ตรงไหน แต่ถ้าเราย้อมเนี่ยแล้วเราเอาคราบตรงนั้นออกก็แสดงว่าวันนี้เราทำความสะอาดได้ดีกว่าเดิมสะอาดกว่าเดิม กับ 2 ก็คือการใช้ Airflow ในการเอาคราบพวกนี้ออก Airflow สามารถเข้าตามซอกซอนต่างๆได้ดีกว่าการขูดหรือขัดด้วยเครื่องมือปกตินะครับ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผล 2 อย่างนี้ GBT สะอาดกว่าแบบปกติแน่นอนครับ
ควรทำทุกๆกี่เดือน
หมอแนะนำว่าในกรณีที่เป็นเคสเหมาะสมนะครับ แนะนำให้ทำ GBT ทุก 6 เดือนนะครับ
อยากฝากอะไรถึงทางบ้านไหมครับ
สุขภาพฟันสุขภาพเหงือกเป็นเรื่องสำคัญนะครับ โรงพยาบาลของเราเนี่ยมีเครื่องมือที่ทันสมัยที่สำคัญก็คือทำแล้วไม่เจ็บด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมาตรวจฟันกันเยอะๆที่แผนกทันตกรรมโรงพยาบาล Phyathai2 นะครับ